วันนี้ภูผาพามาชมคอกวัว <laughs> จะวิ่งไปไหน <laughs> ภูผาไม่รอพ่อเลย ระวังมันชนนะ มีเจ้าตัวสีดำๆด้วย ไหนเจ้าตัวไหนที่ซื้อมาใหม่นู่น ตัวที่ซื้อมาใหม่อยู่ตรงโน้นโน่นโน่น โน่นตัวผู้ซื้อมาใหม่ เอาตัวนั้นตัวนั้นสีดำไม่รู้มาจากไหน ปกติคอกนี้จะเป็นบราหมันแดงกับชาโลเล่ผสมกัน แต่มีตัวดำหลุดออกมาสองสามตัว ตุ่นเห็นไหม มีสามตัว ตัวเล็กหายไปไหนหมดละ ตัวเล็กอยู่นู่น